สวัสดีทุกคนนะวันนี้กลับมาอยู่กับ
From the warehouse to the rave spot,
ซี จีจีเค จุด Brown นะ
keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn.
ก็
From the warehouse to the rave spot,
ช่อง เราชื่อ Mister Brown ดังนั้น
vibe strong.
เราเราจะเปลี่ยน
Keep the party going till the break of break of dawn.
ชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเป็น
From the warehouse to the rave spot,
ซี จี จี Brown แล้วกัน
keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
ซี จีจี Brown
Keep the party going till the break of break of dawn. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob.
โอเค ซี จี จี Brown
Music my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob.
อ้าวมันเว้นวรรคไม่ได้ เหรอ
Music my religion, it's a message from beyond.
C
Yo, I'm a wordplay, check what I say.
ซี จี จี ซี จี จี Brown นี่แหละครับ มา มาเปลี่ยนชื่อ ป้าย ซี จี จี Brown เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ชื่อเราได้เปลี่ยนเป็น ซี จี จี Brown แล้วนะ
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
ชื่อข้างล่างมันยังไม่เปลี่ยนเฉยๆนะครับ อ่ะ
Keep the party going till the break of break of dawn.
พร้อมเริ่ม เกม
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
เก
Keep the party going till the break of break of dawn.
เกม
From the warehouse to the rave spot,
ยอดผม ก็สองพันสี่ร้อยเองนะ
keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn.
กดเริ่มเกมเลย เพื่อน
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Music my religion, it's a message from beyond.
เงียบ อ่ะฮะ
I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob.
ไป
Music my religion, it's a message from beyond.
ก่อนอื่น ก่อนก็ เล่นรอเลยละกัน
Yo, I'm a wordplay, check what I say.
หรือว่าเราเทพเกินไปวะ เปล่ากากนี่แหละ โอเคเข้าเกมสักที
ไปลอง
เราไม่อธิบายมากนะวันนี้มาไต่แรง โอเค ซี จี จี Brown ชื่อผมเปลี่ยนแล้วนะ ใครมันไปวางของไว้บนนู้นวะ เฮ้ย แล้วไอจะขึ้นไปเก็บยังไงวะ เออ โอเคเพื่อน ยูอยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค โคโน่ <laughs> โคโนยี่สิบสี่ชั่วโมง เขาไม่ใช่สายเติมนะ พวกเราสายฟรี
ใช่
ใช่ มีแค่พันห้าร้อยยี่สิบเพชรเอง
ที่ผิด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เออ ที่เพชรบาท แค่ว่าเรามาไต่แรงก็พอ
ว้าวเครื่องบินขี้
โอเค ลงโรงงานนี่แหละ โอ้โห คนลงเยอะมาก หันไปทางคนที่ตกแล้วกัน โอ้โห ลงทางคนโคตรเยอะเลย ที่เราจะไปนี่
ไม่ไม่ต้อง
โรงงานมีคนลงแค่นิดเดียวเอง จะไปกลัวทำไม มีสายแคมป์อยู่ เออ มัน มันมีสายเติม เป็น เป็น อยู่ข้างบนน่ะ เรา
เราก็
เราก็เก็บของ เก็บของไป
แล้วถ้าเราแคมป์ให้คนดูเรา
เออ
ไม่คนดู
ใช่ ที่เพื่อนผมนี่พูดไม่หยุดนี่คือ เดี๋ยวคนดูเบื่อ
ใช่
ใช่ และอีกอย่างก็คือขี้เกียจตัดต่อด้วย ก็อาจจะเป็นคลิปยาวเลยนะ
ก็
หรือว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ไอไม่มีแอปตัดต่อ เฮ้ย เอ้ย ยิงไอได้ยังไง ไอไม่มีกล่องยานะโว้ย โอ้ ข้างบนเป็นสายเติมช่วยไอด้วย
ไอ้สู้ก็ได้ไปซุปดีกว่า
เฮ้ย ไปจุดชุบเดี๋ยวนี้เลยนะเพื่อน
ไปซุปอยู่ตรงเสา
ก็นู่นนะจุดชุบ เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งจุดให้ ใกล้สุด อยู่ใกล้สุดก็ตรงเนี้ย หอนาฬิกาน่ะ
เออก็จะไปหัวนาที หัวนาที
บายบายบาย
ก็บอก
บอกตอนไหนวะ ไม่เห็นได้ยิน โอ้โห ไปหาจุดชุบใหม่ดีกว่า จะบอกให้ที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือไอ้โรงเก็บเครื่องบินน่ะ โรงเก็บเครื่องบินไปอีกทางนึง หันกลับ หันกลับ ไปทางนู่น ทาง ทางซ้าย ทางซ้าย ใช่ หรือไม่ก็ไปเขตบีมาสัก ก็มีเหมือนกัน บอกได้เลยว่าจุดชุบทั่วแมป โอ้ คน พากันผมกันเยอะจัง เราเป็นสายฟรีดังนั้นเราเราก็จะไม่เก่งมากหรอก
ไม่เจอ
อ่า นอนนอนลาบลงไปเลยเพื่อน
จะดูที่ไอ้จุดตุ๊ด
โอเค จุดชุบสิ เร็วๆสิเจ้าจุดชุบ
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้จุดตุ๊ด
โอเค ชุบใกล้เสร็จแล้วนะ ได้ยินเสียงรถเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เกือบตายแล้วเราก็ตาย
ตุ๊ด
เอ้ย ออก บวกสี่เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลยบวก
<laughs> มา นี่อยู่ไหน ได้สิ
ได้
โอเค เราเราเราเก็บของ โอเค เปิดกล่อง
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
สวมใส่ไปเลย
Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
โอเค
Keep the party going till the break of break of dawn.
ไป สี่ วี สี่เลย
Warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. House head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Music my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a raver.
โอเค ก็อย่างที่ผมเคยลงคลิปไปก็คือถ้าผมได้โคโน่เมื่อไหร่ผมผมจะลงคลิปใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูความคืบหน้าก็
ไม่มีอะไรเลย
ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ได้ประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ก็แบตมันจะหมดเลยต้องไปนะปิดคลิป
อาจจะปิดคลิปไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าแบตเครื่องใกล้จะหมด แล้วมึงจะบอกผู้ชมทำไมวะ อ่า ทำไมใช้ปืนไม่ชนะเคียววะ เกมอะไรวะเนี่ย ความสมดุลไม่มีเลย ชุบหน่อยเพื่อน
ตบ <laughs> หัวแตกสองตัว
ชุดคาแซมหน่อย คาแซมชุบหน่อย เออไป
Triple kill.
เอ อตบหัว
ต่อยหัวมันเฉยเลย
รู้เรื่องหน่อยเออรู้เรื่องหน่อย รู้หรือเปล่า
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครมันเก่งใครมันกาก
มีอยู่คลิปเดียวนี่แหละที่ทำให้ผมดัง
คืออะไร
ยอดวิว สองพันสี่ร้อย
ใครอ่ะ
คลิปเดียว
คลิปอะไรอะค่ะ
ก็คลิปคลิปคลิปลงไปนานแล้วแหละเป็นคลิปสั้นคลิปยาวเล่นเกมทำไมไม่มีคนดูคลิปแค่วาดรูปเฉยๆทำไมมีคนดูเป็นสองพัน
ไม่ไม่มีใครขึ้น
เออสงสัยไม่มีคนชอบเกมเลย
ใช่มันก็ขึ้นสิ ทำไมคนไม่มีสักคนหนึ่งเลยคนมันหายไปไหนหมด
ก็มันมันมันไก่เกินไป มันกลัวโดนเราฆ่า
เอ้ยจะต่อย
โอเค ไปวิ่งไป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  ผมลืมไปว่าแมปนี้มีกับระเบิดหรือเปล่า
ลืมไป อันนี้มัน
First blood.
ในแมปนี้มันมีกับระเบิดเปล่าวะ
แล้วมันเกิดมันมาเลย มันกด
อ้าวใครยิงกูวะ
โกโก
สงสัยอยากโดนช้อนแกง
เอาเพื่อนรวยเร็ว ไอ้ไข่หาย
มา ไหนคนอยากโดนช้อนแกง
ใครมันใช้เอ ดับเบิลยู ใครมันใช้ เอ ดับเบิลยู
เฮ้ยใครอยากโดนช้อนแกงบอกกูดิ
อ๋อมันใช้คานใช้
อ่า
เอ ดับเบิลยู โอ้ ดับเบิลยูแล้วอ่ะเพื่อน
เอ่อเพื่อนถ้าแบตหมดก่อนก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะเพื่อน
ถ้าจะถ่ายฉันจะลง
โอเคกับระเบิด มีกับระเบิดจริงด้วยอย่างที่กูสงสัยเลย
ใครเคยดูช่องเลโก้จะรู้จักผม
ใครใครเคยดู ช่อง ช่องรีวิวเลโก้ของผมที่ยอดวิวพันกว่าน่ะ เออ จะบอกให้ว่าจะรู้จักคนนี้นะ เพื่อนผมที่ใส่ชุดนักแข่งน่ะ เขาชื่อฟิวนะ
โอ้ยมัน
คลิปนี้ก็คงจะไม่มีคนดูเหมือนเดิมแต่กันไหนเราก็ยังอัดอยู่ดี
เดี๋ยวอ่านให้เลย ผมก็มา
First blood.
แปะ เรียบร้อยแดงแป๊ด
Double kill.
แดงล้วนแดงล้วน ไม่มีขาว
มันมีแต่เหลืองไม่ใช่เหรอเพื่อนทำไมฉันยิงแล้วมันเป็นเครื่องเหลือง อ้ายงงนะ
อ้าว
ตาย
ตายโดนวงวีบเหรอ
เฮ้ยน่าจะเป็นของเพื่อน
อืม ก็ตาสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ตา
เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมจะให้ดูนะ ว่าจะประมาณไหน เออเอาไประเบิดแสงไป โอเค ตานี้ตาสุดท้ายแล้วนะเพื่อน เอาให้ชนะ
ไม่อยากใครอยากอะไรเป็นของของที่
ถ้าแพ้นี่เพื่อนงงกันเป็นแถวเลยนะ เก่งขนาดนี้แพ้ไม่ได้ เออ รู้หรือเปล่า
เฮ้ย เอ ดับเบิล ยู
เราเราต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะยิงได้ง่ายขึ้นนะ
ทำไมผมยิงไม่ตายอ่ะ ไอ้เพื่อน
อ้าว อยู่ข้างล่างเองเหรอ ช่วย
First blood.
โอเค กูชอบอยู่ คานหนีทำไมฮะ บ้าใหญ่
Double kill.
อืม ตัวตึงอยู่แล้วอ่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
มันตัวหมดแล้ว
โอเค นะ ขอขึ้นทีมก่อน ตัวละคร
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
มันอัพเกรดได้แต่ผมไม่อัพเกรดนะ ได้ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะทุกคน อ้าว ได้เจ็ดพันเก้าร้อย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
ก็เอาเป็น ว่าถ้าโคโน่ผมได้ครบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัดคลิปใหม่นะครับ
Keep the party going till the break of break of dawn.
โอเค
From the